อ๋อ ก็กลับมาอยู่ใน part ที่สี่นะครับกับ Modern Warfare part เอ้ย Modern Warfare สองนะครับ Call of Duty จาก part ที่แล้วครับ แม่งเอ้ยไปอยู่หน่วยนู้นโดนยิง โดนหักหลังแบบยิงเลือดสาด ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า
Not happy to see him.
อันนี้มาอะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ห่ามันเก่งเอาคือเอาหน่วยกูตายหมดแล้วอยากยิง part ที่แล้วกูโดนยิงมาอ้วอ๋อ มาเอออ้าวนี่กูตายเหรอ อ้าวต้องทำอะไรอ่ะเมื่อกี้ไม่เห็นได้ขึ้นให้ทำอะไรครับท่านผู้ชมฮะพูดไม่เป็นแล้วเนี่ย เอาไงวะเอาไงดีวะ เอามันคนเดียวมันเก็บรวดเก็บหมด Get down get down get down อุ้ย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  get down อย่างนี้เหรอ get down ยังไง ไอชิบหายโอ้โห คนเดียวแม่งเก็บเกือบหมดทีมไอ้บ้าเกือบตายคารถอีกรอบนึงแล้วกู โอเคอันนี้ผู้คนบริสุทธิ์ยาออกไปเพื่อน เราไม่อยากทำนาย part ที่แล้วเราฆ่าคนมาเยอะแล้วเราอยากทำทำดีบ้างเพื่อผู้คน โอ้ยออกไปจากถนนไอ้บ้า ไม่อยากโดนยิงก็แอบไว้ดิ มันเดินตามทำอ๋อนี่เพื่อนเหรอ โอเควิ่ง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  โอ้ยชิบหาย ยิงอ้าว <laughs> ขอโทษครับอ๋อ แอบ กูนี่สิงปืนไวชัดๆยิงกูนี่ตายห่าเลย โอเค วิ่งเหมือนเดิมวิ่งทางเดิมเลย sorry นะถ้าไม่ตาย มาทุก part ต้องตายทุก part เป็นอะไรวะ ไปเร็วอ้าวไปไหนวะ ไปเร็ว follow follow โอ้ยอย่าชนอย่าชนจ่ากูดูกูยิงตายห่า โอเค เนี่ยตอนแรกก็วิ่งมาอย่างนี้นะแล้วพอเราเห็นเนี่ยแม่งชูดรู้เรื่องเลยตาย เหมือนเราจะมาจับไอ้นี่หรือเปล่า อ้าวชิบหายนี่เขานั่งกันเต็มที่แล้วกูนั่งบ้าง เอาใหม่เอาใหม่วิ่งใหม่วิ่งใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องอ่านให้ดีนะฮะต้องอ่านให้ดี ไม่อ่านให้ดีนี่ชิบหายแน่ๆให้วิ่งตามไปเหรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองวิ่งตามดู อันนี้ Ghost ไหมเนี่ย Ghost ใช่ Ghost เปล่าหน้าตาเหมือน Ghost เลย Take the shot ยิงที่ขาอ๋อ โอเค แม่งงงตั้งนานยิงซะตายเลย
Roach, this is going to take some time. Go with Meat and Royce and check out the favela for any signs of Rojas.
เกือบไปแล้ว
That's where this guy is headed.
โอ้ปิดประตูไปทำทรมานทรมานมันซะ
Let's go. Remember, there are civilians in the favela.
ให้มันคายความลับออกมา
Watch your fire out there.
โอ้ยสองร้อยเมตรไกลจังวะ มีรถให้ขับปะ มีรถให้ขับ ป้านี่กูวิ่งอย่างเดียวเลย
Meat, get these civvies out of here. Roger that.
ชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ลง หมอบลง อ้าวมาถึงกูแอบเลยเหรอ ชิบหาย ยิง ยิงเฮ้ยเมื่อกี้คนเมื่อกี้กันตัวไอตัวเมื่อกี้มันทำไมหน้าตาเหมือนกันวะ เอ้ยเอ้ยชิบหายแล้วชิบหายระเบิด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 อืมอืมอืมมาเก็บอืมเก็บเก็บเก็บเรียบหนึ่งช็อต เอ้ยนั่นไงนั่นไงอือเรียบร้อยสิงปืนวายยิงเข้าคอไปเลย อิ่มหนำสำราญอุ้ยกระสุนหมดเจอชิบหายแล้ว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  อิ่มหนำสำราญระเบิดเวทไม่ต้องไม่ต้อง อิ่มหนำสำราญยิงเข้าท้องน้อยอืมอืมอืมมึงเข้ามาอยู่นั้นก็ ไฟเดอะโฮของขวัญให้เอาจริงหาเพื่อนชิบหายแล้ว <laughs> เพื่อนบอกมึงยิงอะไรมึงปาระเบิดอะไรของมึงเนี่ยเป็นทหารของจริงวะเนี่ยเป็นทหารมึงได้ฝึกมาจริงวะเนี่ยเอานี่ไงยิงเข้าแสกกระบาลแสกหน้า อืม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  ผมเป็นทหารที่เตรียมระเบิดมาเยอะขนาดนี้เลยวะตั้งกี่ลูกต่อกี่ลูกเนี่ย โอ้ยจะ อยู่ไหนวะไหนอยู่ในนั้นเหรอ เอาไปเลยกูให้มึงเอาไปเลยระยะย้อยเอาแม่งขึ้นบันไดขึ้นโอ้ แม่งขึ้นอะไรวะขึ้น อืมขึ้นกำแพงเอ้ยขึ้นกำแพงอะไรวะขึ้น ขึ้น ขึ้นอะไรวะช่างแม่งแล้วไม่เรียกก็ได้ บักเวน บักเวนเอาตายแล้วเหรอ โอเคเรียบร้อยอุ้ยอืมโอเคเก็บแล้วอุ้ยชิบหายโดด <laughs> โดดหลบมาริโอเลยอืม โอ้โหอุ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยคนเนี่ยโอ้ยคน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  โอ้ยโอ้ยกูตายได้ยังไงเนี่ยหมอฟาก นี่กูตายรอบที่ไหนแล้วเนี่ยเฟลรอบที่ไหนแล้วเพื่อนเอาไปเลย โอ้โอ้จ้าไอชาไอชา
Copy that. Keep searching. Let me know if you see him.
เออเออเอออยู่ไหนบ้างวะ มันต้องแบบว่าต้องต้อง มันต้องพลิกแพลงแล้ววะ พลิกแพลงพลิกแพลงพื้นที่แถวบ้านเนี่ยแหละพลิกแพลงพลิกแพลง อุ้ยอุ้ย ยายาพื้นที่บ้านแม่งกูก็ไม่รู้จักบ้านอุ้ยโทษโทษ <laughs> ถ้ามีหมดแม็กนี่กูขาดหมดนะเพราะ mission fail แน่ๆเลย ดีนะแม่งเหลือนัดเดียวพอดี อยู่ไหน เราต้องอย่าวูแววูวามอะวูวาม อืมระเบิดตูม โอ้อืมยิงแบบยัดหน้า หมดยัง มาคุยเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านนี่ปลอดภัยแน่ๆ โอ้ยคนโทษโทษเกือบยิงแล้ว โทษไปก่อนโทษไปก่อน ไอชิบหายยิงทะลุกระจกไปเลย ตายแล้วโอเคหนึ่งที่อุ้ยโอชา มึงเปิดประตูทำไม เฮ้ยชิบหาย จากกูเอือ ไม่น่าไปอยู่ใกล้ไฟเลย กูสอบสาบานต่อหน้าไฟเลยกูจะไม่เข้าไปยุ่งกับมันอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้โทษโทษเพื่อนเมื่อกี้เราพานายไปตายไม่ต้องห่วงตานี้นายก็ตายอีกรอบจะเป็นอะไรล่ะอือหือยิงตูดยิงตูดยิงตูด ชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เดี๋ยวมันยิงถัง <laughs> อย่ามันอยู่ใกล้ถังเลยชิบหาย โอ้โหนั่นไงวิ่งมาแม่งยิงเลยฉลาดกันนะนี่เราฉลาดกันนะนี่เราฉลาดกันนะเนี่ย โอ้ชา โอ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้ย part นี้ยาว part นี้น่าจะยาวอยู่เพราะตายบ่อย <laughs> ตายบ่อยโอ้ยมึงวิ่งมาหากูกับเพื่อนกัน add เฟซ add เฟซมาเลยโอ้ย เอาไงวะ ชิบหายนี่ โอ้ยโอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เอ้ย โอ้ ยังไม่ตายอีกเหรอ เออ <laughs> ลูกซองเป่าแม่งเลยไม่ไหวไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอแอบก่อนเพื่อนขออุ้ยเป่าหงายท้องนั่งหงายโอ้โอ้ขอแอบก่อนขอแอบก่อนเพื่อน ระเบิดแฟลชไปก่อนเพื่อนไปช่วยนำร่อง อีกรอบนึง เปลี่ยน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 ปืนดิ โอ้ย อุ้ยแม่งปาระเบิดใส่หน้ากูเลยเอายังไงวะเอายังไงวะกอดแม่งเลยถึงตายแล้วก็ ไอชิบหายตีหัวกระบาลแม่งเลย โอเค move move อุ้ยชิบหายกูก็นึกว่าเพื่อนกูมาแล้วเดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ต้องมีโอ้โอ้โอ้ขอเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนอาแฟด เออ ยิงเข้ายิงเข้าแขนยิงเข้าแขน โอ้ย ไอ้สัสมันจะขึ้นมาทำไมพ่อเป็นลิงเหรอโอ้ยลอยเลย เดี๋ยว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  โอ้ย ดีนะเพื่อนช่วยไอ้ห่าไม่งั้นไม่รอดแน่ๆนะใครมันบังอะไรอ๋อถัง โอ้ยยิงทะลุก็มีเหรออืมโอ้ยเฮ้ยมันมันมันหมกระเบิด มันหมกมันหมกระเบิด เอาไปเลย โอ้ยเดี๋ยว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 เพื่อนเดี๋ยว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 เพื่อนไอ้เหี้ย ขอโทษที่หยาบนะฮะแต่ก็ไม่ไหวแล้วฮะ มันไม่ได้ครับ เล่นเกมแบบนี้ต้องไอ้ซัดอ๋อ ไม่ใช่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวกูเจอปืนอะไรวะ เดี๋ยวเออช่างมันจะไม่เอาก็ได้ เออ ยิงกระจายยิงกระจายโอ้ยหาลูกซองหรือปืนอัดลมวะ ปืนอัดลมชัดๆ เสียกระสุนใหญ่นั่นไปตั้งเยอะอ่าเออลูกซองแม่งโคตรกระจอกงอกง่อยต้องใช้ระยะประชิดเท่านั้นยิงแล้ว โอ้โอ้เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านก่อนเขามันเกณฑ์คนมาจากไหนกันเยอะแยะวะ อยู่ไหนวะ อุ้ยระเบิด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  โอ้โหถ้ากูอยู่นั้นนี่กูไม่รอดแน่ๆเลย ไหนวะ ไหนวะ ไอ้ห่าอยู่บนบ้านกูเลยเหรอ โอ้ยไปไหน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 ทางไหนเนี่ยเอา ซาดทางไหนวะ เฮ้ยทางไหนอะ เอ้ยทหารหลงทาง รอบที่แล้วกูก็
We've got Rojas's location.
อ๋อโอเค รอบที่แล้วก็ขับรถได้เป็นรอบนี้ก็หลงทางอะไรวะ
We'll keep him from doubling
ไม่น่าเป็นทหารเลยกูเนี่ย
Keep going and cut him off up top.
โอเคอุ้ยตกใจหมดเลยหมาบ้า
You're gonna have to do this
ไม่เป็นไรเรารักหมาฮะโอ้ยบ้าแล้วไอ้กูเล่นคนเดียวเลยนะ โอ้ยหมามา <laughs> อุตส่าห์รักหมา ไม่อยากยิงหมาแน่ๆจริงๆ อุ้ยระเบิด โอ้ยตายแน่ๆโอ้โหเกือบแล้ว เอาไงดีวะเอาไงดีวะเอาไงดีวะเอาไปยิงมันเอาไปยิงโอ้ย โดนลุมล้อมอ่ะ อือหือ โอ้ย คนเดียวแม่งก็เอากูได้เว้ยโอ้ยกูเล่นระดับอะไรวะเนี่ยมันยากจังวะเกม save โอเค save แล้วเอ้ย เอาไงวะมึงตายตายไม่ตายตีแม่งเลย
They know it well. Keep an eye open for
นี่แน่นี่แน่บิดหัวนม ไม่เห็นกูเหรอนี่แหละ โอ้ยโอ้โหเกือบเกือบแล้วเกือบแล้วไม่น่าเล่นเลยโอ้ไม่น่าเล่นเลยน่าเล่นเลยเพื่อน แอบมันขอขอรีเรื่องกันฮะขอรีเรื่องนะหน้าแดงแล้วโอ้ยอีบ้า
A few close calls with R P Gs and machine guns.
แถมให้อีกอันหนึ่งเลยเอาไปเลย ตายซะ หายไปไหนต่อวะ
But I'm still tracking Rojas. He's gone into a building.
ไปไหนต่อวะ นี่เหรอ นั่นไงเดาถูกด้วยโอ้โหแล้ว โอ้ยมันจะยิงแรงแรงอะไรขนาดนั้นวะน่ะโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โหแม่งหัวอยู่นี้หัวอยู่ตรงนี้ เวนเวน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือมันเห็นเราทุกที่เลยฮะแต่เราไม่เห็นมันอืม ระยะใกล้แล้ววะระยะประชิดแล้วต้องจัดอย่างนี้ละ โอ้เสียงมันตุกจักตุกแกกตุกแกก ขนาดเสียงในวิทยุเนี่ยเจ้าเจ้าจู้ปิ้วดีไงตั้งหนาไม่รู้ อีกเจ็ดสิบหกเมตรเองเพื่อนในเวเนยเอาไป อือกูเห็นมึงอยู่นั้นแน่นอน อุ้ยอ๋อขาเห็นขาแล้วเห็นขาแล้วอืออืออือตายยังโอเคตายแล้วมีอยู่เนี่ยมีไหมเนี่ยหมดนะหมดนะหมดนะโอ้โหแอบก่อนแอบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนจะหมดเลยนะเนี่ยอุ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะฟัดนี่ไงฟัดฟัดอุ้ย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 มันมันมันรีบมันมันมันโอ้โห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 ถึงก็นอนเลยนอนเลยอย่างเงี้ยนอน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 เลยอย่างงี้ต้องนอนโอ้โอ้ยโอ้ลูกซองไวลูกซองไวโอ้ยโอ้ยอะไรนักหนาไว้พวกนี้นี่ตามกูเป็นดาราเลยมึงเออยิงทะลุไปโอ้ยเข้าอยู่ในนี้ก่อนได้วะโอเคเข้าได้อยู่ไปไว้ก่อนอืมนั่งไว้ก่อนนั่งไว้ก่อนโอเคไปไม่มี minimap ให้ดูหน่อยเหรอโอ้ยนี่ไงอุ้ยไอ้เวยเอ้ยไอ้หน้าเหมือนกันไอ้แฝดไอ้แฝดไอ้บ้าโอ้ยโอ้ยหัวหัวกระตุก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 โอ้ยโอ้ยตายเข้าบ้านแล้วกูไม่อยู่ข้างนอกโอ้ยข้างในก็มีเหรออุ้ยไอ้ห่ามาแล้ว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 อย่างนี้ละอย่างนี้แล้วล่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 ะอือหือแม่งเอ้ยลูกซองหรือปืนอัดลมมันคือมันยิงเบาแท้วะยิงเบาแท้วะยิงเบาแท้วะลูกกระสุนหมดอีกแล้วแอบก่อนแอบก่อนไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วฮะโอ้ย snipe โอ้ย snipe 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 แต่ไม่ต้องการเท่าไหร่เว้ยไม่ต้องการเท่าไหร่ไม่ต้องการเท่าไหร่เดี๋ยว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 อันนี้ดีกว่าหายห่าเอ้ยไม่ไหวจริงไม่ไหวจะเชียร์กับลูกซองอือหือเอาปืนพวกมึงมาแดกอือหือโดนกูแดกแล้วโอ้ยชิบหายกระสุนหมดไหมเนี่ยอีกแล้วเหรอเอ้ยชิบหายโอ้ยอันนี้เหลือเหลือสามร้อยสามร้อยกว่านัดนะมันเตรียมกระสุนชาร์จนะวะโอ้ยมีคลิกขวาคลิกซ้ายด้วยเหรอเพิ่งรู้โอเคเคลียร์ว่าต้องเอาอะไรไปดีวะหาปืนดีกว่าโอเคได้อยู่โอเคโอ้โห เอ เค มันติดติดกล้องเลยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยโอ้ยบ้านแม่งก็เยอะจังวะ อืมฮึมฮึมปืนพวกมึงนี่แหละ มึงมันใช้ปืนไม่รู้เรื่อง พวกเธอไม่ได้ มันมันมันไม่เข้าอ่ะคือทหารต้องหนักแน่น ต้องแบบว่าต้องมีการเสียงดังนิดนึงนะฮะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยถ้าไม่เกรงใจกูเอามือหยิบระเบิดแล้วแต่ไม่กล้า ไม่เคย โอ้ยโอเคโอเคโอเค ไปแล้ว ไปแล้วอย่ามายุ่งอีกห้าห้าสิบแปดเมตรเอง ห้าสิบโอ้โหจิ้วเจ้าเจ้าเจ้า จิ้วเจ้าเจ้าเจ้าโอ้ยเข้าเข้าบ้านผิด โอ้ยชิบหายโอ้ยกัปตันกัปตัน thank you โอ้ยกัปตัน มันยิงผมกัปตัน อือยิงซ้ำโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายแล้วกัปตันวันนึงวันนึงกัปตันใจเย็น ข้างหลังมีวะโอเคไม่มีนะ อ๋ออ๋อ โอ้ยหาเอ้ยเอาไงวะ โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหอย่างนี้ต้องเข้าบ้านอย่างนี้ต้องเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลยนะ โอ้ยอือข้างบนก็มีข้างบนก็มีเหรอเดี๋ยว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 รู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องกันเดี๋ยวรู้เรื่องกัน ใครยิงมาอีกไหมใครยิงมาอีกไหม ลูกกระสุนมาจากทางไหน โดนยิงโดนยิงไม่เอา โอ้ยกดแท็บ ติดกดแท็บเนี่ย โอ้ยโอ้ยออกไว้แป๊บเดียวนี่กูจะตายอีกแล้วเหรอ เสื้อกูมีเกราะปะเนี่ยถามจริงโอ้ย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 โอ้อยู่ข้างนอกตกใจหมดเลยบ้า โอ้ยห่าเอ้ยขึ้นขึ้นบันไดก็อันนี้ไม่ได้ โอ้ยใครมันปาระเบิดอะไรขยัน ขยันนักเหรอวะเอาไปเลย บ้าเอ้ยพวกเวร โอ้โหทำไมมันตานี่มันนานจังวะอันนี้มันนานจังวะ ใครมันยิงกูอีกเนี่ย โอ้ย โอ้ย กูหมดตอนนี้ไม่มีปืนยิงแล้วนะเนี่ย โอ้ยโอ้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 แลกด้วยความเจ็บปวดมากเลย โอ้ย หายแล้ว นั่นไงกูเห็นอยู่นั่นไงโอ้ยขวามาจากไหนวะ มึงมาอีกแล้วเหรอ ชิบหายเออ มันมีแบบมีวันหมดไหมเนี่ยหรือว่าต้องให้ฝ่าไปวะ โอ้ยกัปตันอยู่นู่นโอ้ยกัปตันมันไปเร็วจังวะ โอ้ย อ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ไหนวะ เอาระเบิดขึ้นมาเลย ชิบหาย ชิบหายโอ้โห โอ้ยอยู่นี่พี่เองไอ้บ้า นึกว่าเพื่อนกันนะเนี่ยโอ้ยจะ เอาไงเอาไงเอาไงอืมกระสุนถึงจะหมดถึงจะหมดก็เถอะนะอืมยังไม่ตายเหรอ เปลี่ยนเปลี่ยนกันเปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนกระสุนเร็ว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  เร็วเร็วเปลี่ยนนู่นเอาให้เคลียร์เอาให้เคลียร์เอาให้เคลียร์เอากระสุนให้เต็มก่อน ชิบเป่งเอ้ย อุ้ย เห็นหนึ่งหน่วยโหฟอร์ม อาร์ พี จี หนึ่งหน่วยอืมยิงตูดยิงให้หมด นี่กูมาอยู่ที่ไหนกันวะเนี่ยม่อนเมตตาเหรอ อืม อืมอืม อืมกูจะไม่เมตตาพวกมึงแล้วมึงยิงกูตายหลายทีแล้วนะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม กัปตัน มันยิงผม กัปตันคิดถึงกัปตันที่สุดเลย โอ้กัปตัน โดดลงมาแต่เอือ
Runner, this is Bravo six.
โอเค
We've got the package. I repeat, we have got the package.
สวยงามจับได้สวย
Bollocks! The skies are clear. Send the chopper now.
กูยิงด้วย ต้องขยับกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก
We're on our own.
ยิงแน่นอนนะฮะ โอ้โหได้ dog tag มานะฮะ ปลดล็อกความสำสำเร็จนะฮะ ใน part นี้ผมก็ต้องขอจบไว้ในเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมกลับมาครับ I'll be back.